แล้วก็จะมี รายงานลูกค้าคงค้างที่เราต้องดูกัน ก็คือกรณีอย่างเช่นหนูนำวันนี้นำคนออกจากระบบไม่หมด มันก็จะขึ้นฟ้อง อยู่ที่ 3.1 รายงานลูกค้าคงค้าง อันนี้รายงานลูกค้าคงค้างก็คือ 3.1 เห็นไหม ก็จะมีเห็นไหมคะ ถ้าวันที่เราต้องดูวันที่ 26 สาขาลองสาขา B01 ก็ได้ โซนทั้งหมด ดูซิเขามีค้างหรือเปล่า เขานำคนออกจากระบบหมดหรือเปล่า เช้ามาเราดูได้ว่าเราอ่ะ จริงๆอ่ะสิ้นวันอ่ะเราควรจะดูแล้วเราควรจะจบ ควรจะไม่มีน้องค้างอยู่ในระบบแล้ว เราควรจะมาดูแล้วว่าวันนี้มีน้องคงค้างหรือเปล่า มีค้างในบัตร Special Key Kit หรือ Parent ไหม นำออกให้หมด หรือว่าค้างในระบบไหม นำออกให้หมด แล้วก็เอารายงานจากรายงานเนี่ย แล้วก็เอาเลข tag ID เนี่ยไปกดนำออกแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นไหม
เคยใช้แล้ว
แสดงว่า เลเซอร์ ของวันที่เท่าไหร่ 27 เขามีคนค้างอยู่ มันอาจจะเกิดจาก การที่เขานำออกจากระบบไม่ครบ เห็นไหมคะ ว่าจะมีขึ้นมา หรือวันหมดอายุมันยังไม่ expire เห็นไหมคะ
อันนี้หนูขอถามนะคะถ้าสมมตินำคนออกไม่หมดอะค่ะมันมีผลกระทบกับในระบบไหม
ค่ะ มีค่ะ มันมีผลกระทบกับระบบ กับระบบก็จะมีค่า overtime ที่เกิดขึ้น มีผลกับ report ที่คุณเอกเขาจะดู ก็จะเห็น ว่าทำไมจำนวนคนใน Inland อ่ะ เขาก็จะมีรายงานตัวหนึ่งเนาะ รายงานเรื่อง report Inland ว่าทำไมจำนวนคนในสาขาเนี้ยยังมีคนเท่านี้ แต่ทำไมจำนวนเงินยอดขายอ่ะมันได้เท่านี้อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันเอามากระทบกันไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลกับระบบ เพราะว่ารายงานก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราทำอะไรเราบันทึกอะไรอ่ะคือไม่ใช่แค่ทางเราที่รู้คือ รู้ทั้งหมดอ่ะเออหนูทำอะไรผิดเงี้ยนิดนึงขายผิดเครื่องอะไรเงี้ยพี่ก็รู้ขาย station ผิดหรือว่าเอา user คนที่แบบออกไปแล้วมาขายก็รู้อย่างเงี้ยคือเราสามารถตีกลับไปได้ไงระบบ โอเคไหมคะเพราะ